สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อเดินทางมาหาน้องเปิ้นเนาะสวัสดีน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
<coughs> สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทางบ้านนะคะ
ค่ะมื้อนี้จ่าป้อกะนำเงินเนาะค่ะเนาะที่
สวัสดีจ้ะ
เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่นได้โชคนำน้องเปิ้นที่ร่วมสมทบทุนเฮ็ดบุญนำแม่น้องเปิ้นเนาะน้องเปิ้นเพิ่นได้โชคงวดวังหันเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ อ่า
เลขออกเจ็ดสองเนาะน้องเปิ้นเนาะเพิ่น
อ่า พลาดแต้มเดียวเลขหน้า
ค่ะเพิ่นก็เลยร่วมทำบุญกับน้องเปิ้นเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะ
สาธุ ขอให้เพื่อนทั้งสองคนไอ้อายุมั่นขวัญยืนอันให้ถือนำกันงวดสิมาให้เฮงนำกันเด้อค่ะขอให้ท่านครูบาอาจารย์เปิดหูเปิดทิศเปิดทางเจ้าถิ่นเจ้าภูมิทั้งหลายแลไอ้เทวดาเทวบุตรเพิ่นสิมองเห็นความดีเฮาเองค่ะพี่น้อง
เปิดทางให้เห็นตัวเลขเนาะน้องเปิ้นเนาะ
เออให้เปิดทางให้เพิ่นถืออีกนะสาธุถือนำกันทุกของสองจ่าป้อให้ถือเบิดทุกคนนะจ๊ะสาธุ
จ้ะ ที่เขามารับชมรับฟังเนาะน้องเปิ้นเนาะ
จ้าขอบคุณครูบาอาจารย์พญาแถนเด้อจ้ะที่เปิดหูเปิดทางให้จ้ะ
สาธุ
สาธุ เงินที่ได้หนูก็ไปต่อยอดทำบุญคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าก่อนก่อนต่อยอดหนูต้องขึ้นห้องขึ้นห้องหนูก่อนต้องขึ้นของรักษาหนูก่อนนะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจังสิขลัง
ค่ะค่ะ
อ่า อ่า
ก็เป็นท่านผู้ชมทางบ้านที่เพิ่นได้โชคกับน้องเปิ้นเนาะ
อ่า
เป็นพี่ผู้หญิงแล้วก็พี่ผู้ชายพี่ผู้ชายนั่นฝากเงินมา หนึ่งพัน บาทแล้วก็พี่ผู้หญิงเนาะค่ะเนาะเพิ่นส่งมาจำนวนเงินห้าร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่ประสงค์สิออกนามเนาะค่ะเนาะก็ฮอดถึงมือน้องเปิ้นแล้วเนาะค่ะน้องเปิ้น
ค่ะ
ค่ะบาดนี้เข้าเรื่องเฮาเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ
เป็นจั่งใดความเคลื่อนไหวผีแม่มาหาบ่น้องเปิ้น
มาหาค่ะมื้อสิบห้าค่ำมันมาเนี่ยค่ะ ประมาณตีสองกว่าหนูได้กินธูปกินดอกไม้หอมฟุ้งกระจายมาก
โอ
เสีย้งในครัวนั่นกองแกงกองแกงคือคนสิแต่งพระเขากินนี่หนูว่าฮึยายอีแม่มาหาหนูแต่แท้ขึ้นว่าหนูก็เลยเอาธูปมาจุดแม่เอ้ยอยากหยังก็แต่งกินเด้อว่ายามมื้อเช้าไอ้ยามมื้อเช้ามาหนูก็ใส่บาตรใส่กล้วยน่ะเพราะว่ากาดำมากินกล้วยอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่หนูก็ใส่ขนมดอกบัวใส่น้ำใส่หยังล่ะค่ะว่าหนูก็ใส่บาตรยามมื้อเช้าอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เงินที่ไอ้ เอฟ ซี เพิ่นมอบให้หนูก็จะไปต่อยอดในการทำบุญคือเก่าแหละค่ะพี่น้อง
อืมค่ะค่ะ
เพราะว่าบุญมันคือคือเงินได้มานั่นนี่เอาง่ายๆคือมันเงินฮ้อนนะพี่น้องเราต้องต่อยอดเสริมบารมีเสริมดวงให้เราต่อไปเรื่อยๆพี่น้อง
อืม ค่ะค่ะ
เราก็สิมีดวงขึ้นไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็ฝันอีกเมื่อคืนนี่ได้จ่าป้อ
ค่ะ อืม
ฝันว่าอั่น <coughs> ฝันว่าอีแม่นี่มาซี้ใส่เรือนยิ้มปุ้ยๆบ่ขาดพลาดบ้านเลขที่หนูแน่นอนก็หกเก้านี่คันเพิ่นยิ้มปุ้ยๆซี้ใส่เรือนบ่พลาดคนได้ยิ้มแล้วก็
อืม
จ่าป้อเอ้ยจักหนูสิว่าจั่งใดเงินทองหลั่งเข้ามาเรือนหนูจนบ่มีหม้องสิไว้
โอ้
ทั้งเงินทั้งทองไหลมาเออ
เงินไหล เงินไหลเข้าเลยบ่น้องเปิ้ล
ค่ะทั้งเงินทั้งทองโอ้จนจนหนูตกใจตะลึงตื่นขึ้นมาจนหนูสะดุ้งตื่นเพราะว่าเป็นหยัง
โอ้ย
แล้วหนูเลยบอกเพราะว่าโอ้โอ้บ่บ่บ่อันนั้นหนูก็เลยว่าอุ๊ยฝันดีฝันฝันดีตัวนี้เลยว่าออกบ้านเลขที่หนูแท้ๆเลยคิดว่าจั่งซี้
อืม อืม
คันสิมารักษานี่
อืม
ถ้าอีแม่ได้ยิ้มใส่จั่งซี้ใส่เรือนจั่งซี้บ้านเลขที่หนูต้องเต็มค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย
โอ
หนูกล้าการันตี
้
confirm เลยค่ะว่าหกเก้ามาแน่นอนจ้ะ
ฟันขาดเลยบ่น้องเปิ้ล
ฟันขาดเลยค่ะ
โอ
บ่บ้นกับลางนะพี่น้อง
ค่ะ
คันผู้ใดก็ซื้อลอตเตอรี่กันกันนะพี่น้องคันออกลางก็สิได้สองเด้งนะ
อืมค่ะ
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ นี่คือหนูกล้า confirm การันตีเลยค่ะว่า ว่าหกเก้าบ่มาโดนแล้วซึ่งเป็นเลขที่สวยงามที่สุด
อืม
หกกับเก้ามันเป็นคู่กันอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
มั่นใจบ่น้องเปิ้ล
มั่นใจสุดยอดเลยหกเก้า
มั่นใจหกเก้าแรง
ค่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีคันคันหนูฝันเป็นตัวแดงจึงคือคืองวดก่อนนี่หนูสิติดต่อจ่าป้อด่วนคือกันจ้ะ เอฟ ซีจ้ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในงวดนี้นี่
ในงวดนี้นี่
ฝันแต่เห็นแม่
ฝันเห็นแม่
เห็นแม่มาซี้ใส่เรือนบ่น้องเปิ้ล
จ้ะสิใส่เงินกับเพิ่นอันนั้นล่ะค่ะเพิ่นไอ้
เอ่อมาก๊องแก๊งก๊องแก๊งในครัว
กองแกงกองแกงอะค่ะในครัว
ใน ในคืนเดียวกันเลยบ่น้องเปิ้ล
บ่ค่ะ
คนละคืน
คนละคืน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 ที่กองแกงกองแกงนี่มื้อมื้อพระวันพระใหญ่
โอ้ วันพระใหญ่
ค่ะ
บ่แม่นเพิ่นหิวข้าวบ่น้องเปิ้ล
เพิ่นหิวข้าวเลยเพิ่นอยากมาขอส่วนบุญเท่านั้นหนูก็บ่ฮู้บัดนี้หนูก็เลย้ใส่บาตร
โอ ค่ะ ค่ะ
อืม
บาดนี้พอ พอ พอคืนต่อมา คืนใดน้องเปิ้ลที่ฝันว่าเห็นมา
เมื่อคืนมันมาสิค่ะ
โอ้ เมื่อคืน
อ่าเงินไหลมาเต็มเรือนเต็มซานทั้งเงินทั้งทองจนบ่มีหม้องสิไว้เรือนหนูมีสองหลังนะพี่น้อง
ป๊าดโธ่ ค่ะ
อ่า
เต็มทั้งสองหลังเลย
เต็มทั้งสองหลังเลย
ป๊าดโธ่ ท่านผู้ชม
จนบ่มีหม้องไว้เงินไว้ทองจักหนูสิว่าจั่งใดค่ะ
อ้า คันเงินไหลมาเทมาปานนั้นบ่พลาดแหล้วน้องเปิ้ลเนาะ
บ่พลาดเด้อค่ะจ่าป้อหนูว่า
แต่ว่าขนาดงวดก่อนเนาะ งวดที่ออกเจ็ดสองน้องเปิ้ลฝันว่ามีแขกมีคนมาเต็มเรือนเต็มซานเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ก็เลขของน้องเปิ้ลก็เข้าตรงๆเลยเนาะ
เจ็ดสองปุ๊บบ่มีการกลับใดๆทั้งสิ้น
โอ้ ค่ะท่านผู้ชม เอฟซีก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะน้องเปิ้ลเนาะแต่ว่าน้องเปิ้ลนี่เพิ่นมั่นใจคัก
อืม อืมค่ะ แต่ว่าแต่ว่างวดก่อนพลาดอย่างเดียวพลาดเลขหน้า
ว่า อืม
อืมบางคนเพิ่นก็สิเสียดายแหน่บ่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตัดหาง
อืม ค่ะ ค่ะ อ้าว
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องเปิ้ลเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้ฝันโตสีแดง
ค่ะ
แต่ว่าเพียงแต่ฝันเห็นแม่
แต่ว่าหนูหนูว่าแม่หนูต้องมาอีกมื้อหวยใกล้สิออกจ้ะเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันไปเกิดเพิ่นต้องมาอีก
ค่ะ อื
เพราะว่าหนูเฮ็ดบุญให้เพิ่นหมั่นทำบุญให้เพิ่นเพิ่นก็มาหาเรื่อย
ม อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
หนูก็อธิษฐานซุมื้อซุเว็นเพราะว่ารูปที่หนูโชว์ เอฟ ซี ตั้งแต่คลิปที่แล้วหนูไว้หัวเตียงหัวเตียงตลอดกับผ้าสิ้นแม่หนูกราบหนูไหว้ทุกมื้อค่ะพี่น้อง
โอ้ย สาธุเนาะน้องเปิ้ล
ค่ะ
ให้แม่มาหาน้องเปิ้ลอีก
ค่ะ
โตแดงจึ่งครึ่งเลยเด้อน้องเปิ้ลเด้อ
ค่ะอยากให้จักสามโตล่ะคือดาป้อ
กราบไหว้ อืม ค่ะค่ะค่ะ
เป็นไปได้อยากให้จักหกพุ่นล่ะคือ
อื ม แต่ว่าในงวดนี้ในคลิปนี้เนาะในมื้อนี้มื้อคืนนี้ล่ะว่าซั่นซะน้องเปิ้นนี่ฝันเห็นแม่มาซี้ใส่เรือนยิ้มปุ้ยๆเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
เปิ้นนี่แปลเป็นบ้านเลขที่
ค่ะ
หกเก้า
หกเก้าเพราะว่าเรือนหลังมาแม่สิใส่เรือนบ่พลาดถ้าเรายิ้ม
อืม
หกเก้ามาแน่นอนหนูกล้า confirm เลย
ค่ะอ่าน้องน้องเปิ้นเว้าต่อเลยค่ะว่าหั้นน้องเปิ้นสิว่าหยัง
ไอ้ ไอ้ ไอ้การการไอ้ ไอ้วันพระใหญ่นี่หนูต้องหยิบส่วยพี่น้องขึ้น ขึ้นหิ้งขึ้นห้องมันบ่แม่นของง่ายๆคือคือ คือเราอยู่ในถ้ำพี่น้องในถ้ำคือมีแค่ขันธ์ห้าขันธ์แปดไปหาพ่อเลี้ยงพี่น้อง นี่หนูขึ้นนี่เขาต้องเย็บสวยใส่ดอกไม้หลายอย่างพี่น้อง ต้องเกยอะเกินต้องเกินต้องกล่าวหลายอย่าง
ค่ะ
ต้องมีข้าวมีน้ำเลี้ยงเพิ่นนะพี่น้อง
ค่ะ
ทุกวันศีลใหญ่นี่
อืม อืมที่น้องเปิ้น
ต้องค่ะ
ที่น้องเปิ้นเฮ็ดทุกศีล
แม่นแต่เฮ็ดทุกศีลใหญ่ต้องเฮ็ด
อ๋อ
มันยากกว่าทำนะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบอกไว้ก่อนว่าแถนเขาต้องเฮ็ดแนวนั้น
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าบัดนี้หนูต้องเก็บดอกไม้บูชาพ่อขอขมาพ่อกราบตีนพ่อแล้วกราบตีนตีนไอ้ตีนผัวนะคะตามหลักแล้ว
อืมค่ะ
มันจะทำมาค้าขึ้นค่ะ
ค่ะ
ตามตำรา
ค่ะ
ตามตำราพญาแถนมันจังซั่นค่ะ
อื
ครูบาอาจารย์มาสอนมาจังซั่น
ม ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ที่เพิ่นเป็นแถนนั่นเพิ่นก็เป็นแม่ใหญ่หนูเองอะค่ะ
อื
เพิ่นสั่งสอนมา
ม ค่ะค่ะ
แต่ว่าแม่หนูนี่เพิ่นมาบอกแน่นอนละแต่ว่าบ่ฮู้แต่ว่าตั้งก่อนหวยออกนี่ล่ะ
อ้าวจั่งใดก็จ่าป้อนี่เกาะติดทุกวินาทีทุกมื้อทุกวันล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
เออ ค่ะ ค่ะ หนูสิโทรติดต่อจ่าปอด่วนปั๊บเลยก็ได้เลขเด็ดเลยพี่น้อง
อื มค่ะค่ะแต่ว่า
ให้มันหนูได้ไปตั้งแต่ว่าหนูกล้า confirm แล้วหกเก้าบ่พลาด
อืมฟันเนาะน้องเปิ้นเนาะฟันเลยหกเก้า
ค่ะ ฟันเลยหกเก้าบ่พลาด
อาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องเปิ้ลหลายๆเนาะค่ะขอบคุณค่ะที่มีเรื่อง
ค่ะ จ้า สาธุมีโชคมีลาภเหมือนกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ถือสำคัญทุกช่องของจ่าปอเด้อค่ะสาธุ
ค่ะสาธุขอบคุณน้องเปิ้ลที่แบ่งปันเรื่องราวความฝันเนาะ
ก็ ขอบคุณพระคุณพระเดชคุณครูบาอาจารย์นะคะสาธุ
สาธุสาธุค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขในท้ายคลิปกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะผีแม่มาซี้ใส่เรือนค่ะบ้านเลขที่ของน้องเปิ้นนี่ก็คือหกเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชมน้องเปิ้นเพิ่นฝันเมื่อคืนน่ะเนาะค่ะเนาะฝันสดๆหมาดๆเลยค่ะเห็นผีแม่มายืนซี้ใส่เรือนแล้วก็ในคืนเดียวกันนั่นก็ฝันว่าเงินค่ะบ่จักเงินจักทองล่ะค่ะท่านผู้ชมไหลเข้ามาเต็มเรือนเต็มซานน้องเปิ้นเลยค่ะบ่จักเงินจักทองเนาะค่ะเนาะน้องเปิ้นเพิ่นก็เลยว่าคันฝันแบบนี้ฝันดีค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่เพิ่นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเข้าคักๆน้องเปิ้นว่าจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะแต่ตัวเลขนี่น้องเปิ้นนี่เพิ่นว่ามั่นใจคักค่ะแต่ว่าฝันเป็นโตเป็นตนโตแดงจึ่งครึ่งนั่นแม่เพิ่นยังบ่ทันได้มาบอกเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าน้องเปิ้นว่ามั่นใจค่ะว่าจั่งใดแม่เพิ่นก็ต้องมาบอกค่ะในงวดนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็รอชมรอ ลุ้นรอฟังไปนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของจ่าป้อเด้อค่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะท่านผู้ชม ให้ถืกเลขกันทุกคนค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของน้องเปิ้นเนาะค่ะท่านผู้ชมรวยๆรวยๆนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ